ข้างในต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะอยู่อาศัยได้ มีถังน้ำหน้าหนาวก็ทำความร้อน ระบบทำความร้อนในต่างประเทศเขาจะเป็นเป็นน้ำร้อนนะครับ เป็นน้ำร้อนแล้วก็ให้ฉีดน้ำร้อนเนี่ยไปตามท่อต่างๆ ไปตามท่อไปตามท่อไอ้ท่อเนี่ยมันท่อน้ำร้อนแล้วก็มันก็จะแผ่ความร้อนออกมานะครับงั้นเขาบอกว่ามีถังน้ำร้อนเพื่อทำความร้อนแล้วก็เอาท่อเนี่ยไปฝังไว้ในใต้พื้นเพื่อให้มันระเหยขึ้นมา เพราะเขาฝังไว้ใต้พื้นเพราะอะไรเพราะว่าพออากาศมันร้อนเนี่ยไปไปอยู่รอบๆมันก็ไม่ดีใช่ไหมเพราะอากาศร้อนมันจะลอยขึ้นบนงั้นเขาก็ฝังไว้ที่พื้นข้างล่าง ตรงที่เราอาศัยอยู่นี่แหละ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันผ่านตัวเราแล้วก็มันขึ้นไปบน ยอดโดมขึ้นไปข้างบนนะงั้นเขาเลยฝังไว้ที่ใต้พื้น พอมีระบบทำความร้อนข้างนอกเนี่ยมันก็ต้องมีระบบที่ระบายความเย็นออกงั้นไอ้ตู้เย็นกับ ฮีตเตอร์เนี่ยมันคือระบบเดียวกันนะครับแต่ว่ามันสลับที่กันอยู่ อย่างบ้านเราจะคุ้นเคยกับเครื่องปรับอากาศที่ทำความเย็นใช่ไหมไอ้เครื่องปรับอากาศที่ทำความเย็นเนี่ยมันจะเอาลมร้อนเนี่ยไปผ่านผ่านกับตัวที่สารทำความเย็นที่เป็นตัวความเย็นเนี่ยไอ้ฐานสารทำความเย็นเนี่ยมันจะดูดความร้อนเข้าไป พอมันดูดความร้อนเข้าไป มันจะไปผ่านคอยล์ร้อนข้างนอกไอ้คอยล์ร้อนข้างนอกเนี่ยจะเป่าลมร้อนออกไอ้สารทำความเย็นเนี่ยมันจะวิ่งกลับมา มันจะกลับกันเมืองนอกคือเป็นระบบทำความร้อน ก็จะเอาความร้อนเนี่ยเข้ามาอยู่ข้างใน คือดูดความเย็นเอาน้ำร้อนวิ่งเข้ามา น้ำร้อนก็ดูดความเย็นเข้าไป เอาความเย็นวิ่งออกไป เป่าออกข้างนอก มันจะกลับกัน มันคือระบบเดียวกัน ถ้าใครเรียนพวกเทอร์โมไดนามิกเนี่ยก็จะเข้าใจว่าไอ้ระบบทำความเย็นกับทำความร้อนเนี่ย มันคือทฤษฎีเดียวกัน แค่มันกลับที่กันอยู่นะครับ งั้นเราจะเห็นว่าหลังตู้เย็นเราเนี่ยมันจะร้อน เพราะว่าเอาอาหารเข้าไปแช่เนี่ยอาหารหรือว่าผักพวกนี้นะครับ ถึงมันอยู่ในตู้เย็นแต่ว่ามันเกิดการย่อยสลาย มันจะคายพลังงานออกมา หรือว่ามันจะทำให้เอาน้ำใส่เข้าไป น้ำอุณหภูมิเท่านี้เราต้องเอาอุณหภูมิไออุณหภูมินั้นเนี่ยเอาออกมา เอาความร้อนในในขวดน้ำหรือในอาหารที่เราเพิ่งใส่เข้าไปใหม่เนี่ยออกมา มันก็จะไปเป่าออกข้างนอก ไอความร้อนที่ออกไปข้างนอกเนี่ยคือความร้อนที่มันมาจากอาหารมาจากน้ำดื่มมาจากผักผลไม้ที่เราแช่ในตู้เย็นนั่นแหละครับ หรือว่าพอเราเปิดตู้เย็นปุ๊บลมร้อนข้างนอกมันก็วิ่งเข้าไป แล้วก็ ไอ้ตู้เย็นมันก็จะทำหน้าที่เอาลมร้อนที่มันที่เราเปิดตู้เย็นเข้าไปเมื่อกี้แหละ เอาเป่ามันออกมานะครับพูดซะยืดยาว ใน YouTube กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์ที่หน้า Facebook Fanpage กดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจและสามารถ inbox ส่งรูปส่งคำถามไปได้นะครับ